เมื่อไม่นานมานี้ดิฉันได้ฟังสถานีวิทยุเพื่อความมั่นคงของ พระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม ออกอากาศจากวัดปากน้ำบุงสะพัง อำเภอเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบล เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด นาฬิกา สิ่งที่ได้ฟังคือการสอนสมาธิแก่ญาติโยม สรุปความได้ว่า ถ้าสมาธิเข้าหรือเข้าสมาธิได้ เป็นสมาธิแน่ๆแล้วนี่ แขนขาจะไม่ตก อยู่ท่าไหนก็จะอยู่ท่านั้นเหมือนเดิม ถ้ายกตัวคนนั้นขึ้นก็จะอยู่ท่านั้นตามเดิม เวรกรรมจริงๆมิน่าล่ะพ่อครูจึงยังตายไม่ลง น่าเวทนาสงสารชาวพุทธผู้ไม่รู้อิโนอิเนมากเลยค่ะ มีสมาธิแล้วทำให้คนแข็งทื่อราวกับท่อนไม้แล้วก็ศาสนาพุทธจะมีความหมายอย่างไรกัน สมาธิหมายถึงคนเข้าสมาธิแน่วแน่ดีแล้วเป็นท่อนไม้เลย แล้วมันจะมีความหมายเอาไปทำอะไรทำฟืนเนาะก็ไม่ได้ เอาไปทางทำที่นั่งตังนั่ง เอาทำโต๊ะมันก็ไม่ได้ เอาไปทำอะไรอ่ะ คือมัน <laughs> อินเดียเต็มที่เลย คิดดีๆเถอะฟังดีๆเถอะความเข้าใจของสายที่มิจฉาทิฏฐิเนี่ยมันฟังแล้วมันสุดสังเวชใจ ตลกก็ตลกสุดสังเวชใจ แล้วก็เป็นไปได้อยู่นะเพราะอุปทานเป็นไปได้หมดนะมันยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็เป็น เหมือนกับข่าวกำลังออกพระบิดาอะไรเนี่ย ลัทธิพระบิดา กินเสลดกินขี้กินเยี่ยวกินขี้ใครของพระบิดา ที่กำลังออกข่าวกันโครมโครมตอนนี้นี่ก็แหมแสดงให้เห็นถึงความ มีอุปทาน มีอุปทานที่ยึดมั่นถือมั่นโอ้ยึดอย่างสนิทคนที่ยึดมั่นถือมั่นสายหลับตาเขายึดมั่นถือมั่นแน่นอนเขางั้น เขาก็เชื่อว่ามันเป็นจริงอย่างนั้น คนที่ไป ศรัทธาเลื่อมใสพระบิดาเขาเนี่ย ซึ่งพระบิดาก็ยืนยันว่าเขาเป็นพระบิดาของทุกศาสนา นี่ใหญ่ คน ที่ฟังแล้วก็เคลิ้มเชื่อถือ ก็มีอุปทานโอ้โหเราได้พบผู้ยิ่งใหญ่ที่ยิ่งใหญ่กว่ายิ่งใหญ่แล้วนะเนี่ย ศรัทธาจนไม่ลืมหูลืมตาอะไรเลย ให้กินขี้ก็กินกินเยี่ยวก็กินกินเสลดก็กิน เอามาเสลดมาลูบหน้าล้างตาบอกโอ้โหไม่ต้องไปซื้อยาอย่างที่ขายตลาดอะไรมันเนียนดีโอ้ โอ้ อ่ะ อ่ะ อ่าเอาน้ำเหลืองมาทามาเช็ดแทน เอาเสลดเอาอะไรน้ำเยี่ยวมาเช็ดเช็ดมาอะไรแทน อ่า ซึ่งมันก็ เรื่องของอุปาทานยึดมั่นถือมั่นทั้งนั้นเลยแล้วมันก็เชื่อไปอย่างนั้นแล้วมันก็เกิดอาเทศนาปาฏิหาริย์ เป็นได้จริงอย่างที่เป็น เช่นคน เล่นไสยศาสตร์ อยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวฟันไม่เข้า มันก็ไม่เข้าก็อุปทานไม่ใช่เรื่องยิ่งเรื่องใหญ่อะไร เพราะตั้งแต่อธิบายยาวหน่อยตรงนี้ ตั้งแต่ศรัทธาเลื่อมใสเข้าทรง แล้วดิ้น สั่นดิ้น คนอยู่ดีๆมันไม่ดิ้นหรอก มันนึกว่าการดิ้นเป็นการได้แล้ว เข้าแล้วเข้าวิชาแล้ววิชาที่เขายึดถือ ซึ่งจริงอวิชชา เพราะต้องดิ้น ไปต่างๆนะแต่ต้องต้องลองมือต้องอะไรแล้วแต่แล้วแต่ใครจะอุปทาน มีแง่แตกต่างกันมีเชิงแตกต่างกันสารพัดไปอีกเยอะแยะท่า มากท่าหลายหลากท่ามากเลย เพราะคนเข้าทรงจะไม่รู้กี่ท่ากี่ท่าเลย รุนแรงก็มีอ่อนช้อยก็มีสนุกสนานรื่นเริงก็มีโอ้ยสารพัด ซึ่งเป็นเรื่องอุปาทานทั้งสิ้น อาตมาผ่านสิ่งนี้ศึกษาสิ่งนี้มาจนกระทั่งแม้ชาตินี้ที่จริงก็ผ่านมาหลายชาติแล้วล่ะ แม้ชาตินี้ก็ยังไปลองอยู่บ้าง แล้วก็ไปผ่านสิ่งเหล่านั้นมาบ้าง อาตมาเล่นไสยศาสตร์อยู่ในชาตินี้แปดปี ไม่ใช่น้อยๆนะ เล่นแล้วก็ลองแล้วก็ทำกันสารพัดเหมือนอย่างกับเขาทำกันทำกัน เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องที่มานึกมาคิดตรรกะเอาไม่ใช่อาตมาผ่านมาจริงๆผ่านทั้งนั้น จึงเข้าใจเรื่องอุปทานนี่แหละยิ่งใหญ่ที่สุด อุปทานนี่คือ static ของตัณหาตัณหาคือ dynamic ตัณหาคือภาวะที่ยังเคลื่อน อุปทานก็สั่งสมตกผลึกลง นะ มันไปคู่กัน แล้วก็ตกลงไปเป็นภพ แล้วก็จะเกิดชาติอะไรอะไรก็ไปอีกต่อไป ตามปฏิจจสมุปบาท นะฟังดีๆอาตมาขยายความรายละเอียดของธรรมะ รายละเอียดของธรรมะต่างๆนานา อย่างในปฏิจจสมุปบาท สิบเอ็ด สิบสอง หลักเนี่ย ไม่รู้คืออวิชชา เพราะฉะนั้นคุณไม่รู้คืออวิชชาเนี่ยคุณมีหมดนะอุปาทาน คนที่อวิชชาสมบูรณ์แบบ อุปาทานมีหมดทุกอย่าง ใครจะจูงไปไหนไปได้หมด นะคนไหนที่ฉลาดเหนือกว่าก็ ครอบงำทางความคิดจูงไปหมดไปเป็น บริวารเข้าไปหมด เพราะฉะนั้นพอเริ่มรู้เริ่มมีวิชาเริ่มความรู้ที่เป็นสมาธิของพระเจ้าเข้ามา จะรู้จักสังขาร การปรุงแต่ง หรือว่าการ สังเคราะห์ สังขารกันสังเคราะห์ ปรุงแต่ง ทำงานร่วมกันเป็นองค์ประกอบกันและกัน เป็นผสมกันสารผสมหรือพลังงานผสม หรือวิญญาณผสม เจตสิกผสม ปรุงแต่งกันอยู่ เรียกว่าสังขาร เพราะผู้ที่จะเข้าใจสังขารเป็นอภิสังขารมีความหมายจำเพาะ ที่สัมมาทิฏฐิ อภิสังขารหมายความว่าสังขารได้อย่าง วิเศษ เป็นอุตริมนุสธรรมของพระพุทธเจ้า คือจัดการสังขารนี่คือการจัดการการปรุงแต่ง จัดการปรุงแต่งนั่นเนี่ยเป็นคนควบคุมการปรุงแต่งได้ ปรุงแต่งให้มัน สะอาดจากกิเลส แยกแยะจิตเจตสิกต่างๆแล้วก็จับ ตัวปลอม ตัวมายา หลอกลวงคือกิเลสให้ได้ แล้วก็เห็นด้วยปัญญาอันนี้ว่านี่ไม่ใช่ตัวจริงนี่ตัว เก๊ เฮ้ยไป เอ็งอย่ามาปลอม มาปลอมตัวอยู่ในนี้ตัวเก๊มาแทรกแซง เป็นตัวกะลิเป็นตัวเป็นโทษเป็นภัย ปัญญามันมีฤทธิ์มีแรง กิเลสมันเห็นปัญญาแล้วมันวิ่งหนีเลย จิตก็สะอาดขึ้นสะอาดขึ้น วิญญาณก็เป็นวิญญาณ วิญญาณก็วิญญาณ ที่วิญญาณเป็นวิญญาณ ก็เพราะ รู้นามรูปมีอายตนะ ทีนี้จะมีนามรูป ก็จะมีอายตนะจิตวิญญาณมีนามรูปอยู่แล้ว จิตวิญญาณมีนามรูปอยู่แล้ว ผู้รู้จักรูปรู้จักนาม ทำงานร่วมกันเป็นก็คือมีรู้จักเอาไปผัสสะ ถ้าไม่มีผัสสะ ก็รูปนามก็ไม่ได้ทำงานอายตนะก็ไม่เกิด มันก็นิ่งหนึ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 ่งอยู่นั่นแหละ มันมีผัสสะมีสองตัว เป็นเทวะเป็นภาวะสอง และต้องสัมผัสกันภาวะสองต่างคนต่างนิ่งอยู่ด้วยกันเฉยๆมันก็ไม่เกิดปฏิกิริยาอะไร มันเกิดปฏิกิริยามันต้องสัมผัสกระทบกัน จึงเกิด สภาพใหม่ขึ้นมา สภาพใหม่ก็คือวิญญาณนั่นแหละสำหรับผู้อวิชชา แต่พระพุทธเจ้า แจกแจงต่อไปอีกวิญญาณที่มีเวทนา คือรายละเอียดเป็นเจตสิกของวิญญาณคือเวทนาผัสสะกันแล้วเกิดเวทนา ตัวเวทนานี่แหละเป็นแหล่งกลางที่จะศึกษา ด้วยเวทนาร้อยแปด โดยเรียนมโนปวิจารสิบแปด มโนปวิจารสิบแปด ของ โลกีที่ยังมีอวิชชา แล้วเรียนรู้กิเลส เอากิเลสออกเรียกว่าเนกขัมมะก็มีเนกขัมมะมโนปวิจารเนกขัมมะ อีกสิบแปดเหมือนกันกับเคหสิตะ เหมือนกันตรงที่มันเป็นสิบแปด มันเกิดกระบวนการปรุงแต่งกันอยู่เหมือนกัน เกิดจากสุขทุกข์เอาทุกขมสุข สาม กับทวารหก ตาก็เกิดสามนี่ได้เกิดสุขก็ได้ทุกข์ก็ได้ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ได้ หูกระทบเสียงเกิดสุขก็ได้ทุกข์ก็ได้ไม่ทุกข์ก็ได้ จมูกกระทบกลิ่นสุขก็ได้ทุกข์ทุกข์ก็ได้ไม่ทุกข์ก็ได้ ลิ้นกระทบรสก็เหมือนกัน โผฏฐัพพะภายนอกก็เหมือนกันเกิดสามได้ จนจิตในจิต กระทบกันก็เกิด สามได้เหมือนกัน รวมแล้วเป็นสิบแปด ก็รู้กิเลสตัวเหตุของมันดับเหตุนี้เสียได้ก็ออกได้ ออกไปเป็นลำดับด้วยเป็นฌานหนึ่งสองสามสี่ ออกได้เป็นฌานหนึ่งสองสามสี่ ขั้นแรก ต้องเรียนรู้อย่างมากทั้งวิตกทั้งวิจาร วิตกแปลว่าตัวดำริขึ้นมาแล้วก็ แยกแยะออกมาถึงตัวกิเลสให้ได้ พอแยกแยะออกมาแล้วก็รู้พฤติกรรมของจิตที่มันสะอาดหรือกำลังจะทำให้สะอาด แล้วก็จนสะอาดหมด ก็มีก็เห็นอาการของมันเรียกว่าจาระวิวิจาร เห็นจาระเห็นพฤติของมันจาระ หรือจรณะ ก็เห็นมันจนกระทั่งมันสะอาดหมดกิเลสแล้ว ก็จบ ทำให้กิเลสหมดดับจบเป็นวิจารที่วิเศษแล้ว สั่งสมลงเป็น ตกผลึกเป็นสมาธิ ซึ่งใช้ภาษาเรียกว่าสมาหิตะ ฐานแรกท่านเขาเรียกว่าอัปปนา ที่ไปใช้กับ ฌาน สายหลับตาเขาก็ใช้ แต่เขาไม่อธิบายไม่ได้ต่อจากอัปปนาพยัปปนาเจตโสพิริโรปนาพวกหลับตา อธิบายไม่ได้ไม่พูดถึง เพราะไม่รู้การก้าวหน้าของสมาธิ สมาธิอย่างสมาหิโตนะ สมาหิตะเนี่ยคือผู้ที่รู้เจโตปริยานสิบหก รู้จักราคะโทสะโมหะ สาราคะสะโทสะสโมหะเกี่ยวกับราคะเกี่ยวกับโทสะเกี่ยวกับโมหะ แล้วทำให้กิเลสราคะ ลดลงจะไม่มีได้เรียกว่าวีตราคะ ทำให้กิเลสโทสะลดลงลดลงลดจนไม่มีได้เรียกว่าวีตโมโทสะ ทำให้โมหะ ลดลงลดลงลดลงได้ จนกระทั่งไม่มีก็เรียกว่าวีต โมหะ เพราะผู้ที่ปฏิบัติแล้วก็จะเห็นรายละเอียดของตัวเองได้เป็นลำดับลำดับ ลำดับแรกเรียกคู่แรกที่ได้สายศรัทธากับสายปัญญา สายธรรมานุสารีกับสายศรัทธานุสารีสายศรัทธานุสารีก็จะเป็นสังคิตังจิตตัง สายธรรมานุสารีก็จะเป็นวิคิตังจิตตัง มันไม่ผูกเกาะเกาะกันแน่นเลยแต่สังคิตังจิตตังนี่ มันจะเกาะกันแน่น สายศรัทธา ส่วนสายธรรมานุสารีหรือเข้าไปหาปัญญานะ ก็จะ กระจายไปเรื่อยๆแต่ถ้ามิจฉาทิฏฐิก็จะเกาะก็จะกระจายมากเลย ทางมิจฉาทิฏฐิทางสังกิตังนะก็จะเกาะกันแน่นเลยและก็ไม่ค่อยมีปฏิภาณปัญญานี่เพราะฉะนั้น สังกิตังจิตตังเนี่ย รู้จักพระผมเป็นสังขตังไหม นั่นน่ะมันเกาะกันมันเป็นสังขตังมันเกาะกันแน่นสังสังกิตังจิตตังส่วนวิกิตังจิตตังนั้นกระจาย ระก็แก้ศรัทธาก็แก้ธรรมานุสารีก็แก้ เรียนรู้อย่าไป จมอยู่ตรงนั้น ทำให้ดีขึ้นทำให้จิตมันเจริญขึ้น เรียกว่าสอุตระ จิตที่ดีขึ้น เจริญขึ้นเรื่อยๆแต่ดีกว่านั้นยังมีอีกยังไม่จบก็จะรู้มีปฏิภาณรู้ตัวเองว่ายังไม่จบยังไม่เป็นถึงอนุตตรังจิตตังยังเป็นแค่สัง ส สอุตระ ยังไม่ใช่อนุตตระ ยังไม่สมบูรณ์ ก็ทำไปต่อไปอีกดีกว่านั้นยังมีอีกดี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 ขึ้น จน หลักเกณฑ์ของการจบด้วยอนุตตรังจิตตังก็คือ ตั้งมั่นเป็นสมาหิโต ตั้งมั่นเป็นสมาหิตังเป็นสมาหิตัง สมาหิตังนั้นคือสมาธิของพุทธ อสมาหิตังก็คือยังไม่ถึงขั้นตั้งมั่น เพราะจิตตั้งมั่นของศาสนาพุทธที่เป็นฌานก็ดีเป็นสมาธิก็ดีเป็นวิมุตติก็ดีที่ตั้งมั่นนั้น เรียกว่าสมาหิตะสมาหิตังสมาหิโต เป็นคำที่ไม่ไม่ใช่ของทั่วไปที่เรียกว่าสมาธิหรือเจโตสมาธิเท่านั้น เพราะมีวิมุตติจริงๆแล้วตรวจได้อีกทีหนึ่งย้อนไปอีกตรวจว่าวิมุตติแปลว่าหลุดพ้นหมดสิ้นกิเลสจริงๆ ไม่ใช่มีเศษธุลีเหลือเศษของอวิมุตติอยู่ก็ไม่ใช่หมดเลยเป็นวิมุตติอีกคู่หนึ่งตบท้าย นี่เจโตปริยานสิบหก อาตมามีสภาวะพวกนี้สมบูรณ์ จึงเอามาขยายเป็นภาษาไทยๆภาษาง่ายๆภาษา มามาเลยทั้ง ภาษา พวกเรานี่แหละภาษาไทย ภาษาไทยสามัญให้พวกคุณฟัง เข้าใจชัดขึ้นไหม คุณบอกว่าคนบรรดาเนี่ยบอกว่าถ้าสมาธิ ถ้ามีสมาธิแล้ว ทำให้คนแข็งทื่อราวกับท่อนไม้ แล้วก็ศาสนาพุทธจะมีความหมายอย่างไรกัน จะมีความหมายอะไร ถ้าทำให้คนเป็นท่อนไม้ท่อน สูงแข็งเฉยๆ ทำให้คนเป็นก้อนอิฐก้อนหินเป็นท่อนไม้ ก็เอาไว้โขกไว้ทุบอันนั้นอันนี้เท่านั้นเอง แล้วจะทำไปทำอะไรก็ไปเอาหินเอาไม้ง่ายกว่าไปเอา คนให้มานั่งสมาธิแข็งแล้วคนกว่าจะเอาไปทุบได้ ก็เอาไม้เอาหินเนี่ยมาเลย ใช้เลย เฮ้ย คุณคนบรรลาบอกว่าพุทธศาสนามีไว้เพื่อช่วยให้คนพ้นทุกข์ มีจิตใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเมื่อกระทบผัสสะ เป็นสมาธิที่เกิดจากการปฏิบัติมรรคองค์แปดนั่นเอง ก็ถูกต้องนะหรือจรัญสิบห้าวิชาแปดนั่นแหละ สมาธิของพระพุทธเจ้ารวมแล้วก็โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดนั่นแหละ นะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับพุทธศาสนาว่า ก็หมายคำพูดเปิดจุดๆๆพระพุทธศาสนานั้นมีลักษณะพิเศษ ประเสริฐ ในประการที่ อาศัยเหตุผลอันเที่ยงแท้ตามเป็นจริง เป็นพื้นฐาน แสดงคำสั่งสอนที่บุคคลสามารถใช้ปัญญาไตรตรองตาม และหยิบยกขึ้นปฏิบัติ เพื่อความสุขความเจริญและความบริสุทธิ์ได้ตามวิสัยของตน จึงเป็นศาสนาที่เข้ากับหลักวิทยาศาสตร์ ง่ายที่จะส่งเสริม จุดๆๆๆต่อวงเล็บเปิดพระราชดำรัสในการเปิดประชุมใหญ่ของสมาคมพุทธศาสนาทั่วราชอาณาจักรที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า สิบห้า นะ อาตมาก็เพิ่งบวชได้สามปี สาม สี่ ห้า ย่างเข้าปีที่สาม ถ้าสังคมพุทธมีแต่ความงมงายไร้เหตุผลกันอยู่อย่างนี้ เห็นทีพ่อครูต้องเหนื่อยอีกนานนะคะ เหนื่อยก็เหนื่อย เหนื่อยก็เหนื่อยมันเหนื่อยอยู่แล้วนะแน่ๆอยู่แล้ว นี่กลับมาสู่อาการลิงคนิมิต นะไม่ใช่หลับตา มีเงื่อนไขว่าไม่ใช่หลับตา มีอาการเพราะ อาการนั้นเกิดจากผัสสะ เมื่อเกิดผัสสะมีอาการเนี่ยก็มีนิมิตอีกทีหนึ่งเป็นคำสรุปรวมอาการนั่นแหละ จากสัมผัสกันเป็นอายตนะเป็นสอง สรุปมาเป็น สภาพรวมได้เลย สภาพที่สรุปมารวมไปเป็นเลยได้นี่เรียกว่า เวทนา ตามหลักปฏิจจสมุปบาท อาการ หลักปฏิจจสมุปบาทวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนา นะ นามรูปอายตนะผัสสะเวทนา นามรูปคือสองสภาพ กระทบผัสสะกันเข้า เกิดอายตนะ สองสภาพนี่แหละสองนี่แหละ รวมแล้วคือเวทนาคือหนึ่ง ความรู้สึกรวมลงอายตนะสองกระทบกัน แล้วก็เกิดอาการ ขึ้นมาให้รู้เรียกว่าเวทนาความรู้สึกของแต่ละคน ก็ให้ไปศึกษาที่ตัวเวทนา ในเวทนานี่มีเหตุแห่งทุกข์ชื่อว่าตัณหาอุปาทาน ผู้ยังแก้ตัณหาแก้อุปาทานล้างตัณหาล้างอุปาทานไม่ได้หมด ก็เหลือภพชาติ เมื่อมีภพมีชาติอยู่โสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะ ก็เป็นอันหวังได้ เพราะฉะนั้นจุดสำคัญที่สุดที่จะต้องปฏิบัติคือเวทนา พระพุทธเจ้าจึงแจกเวทนาออกเป็นในกระบวนการของเวทนา ร้อยแปด เพราะฉะนั้นผู้ที่จะผู้ที่จะศึกษาธรรมะของเจ้าไม่รู้จักเวทนาร้อยแปด พูดกันไม่รู้เรื่อง ปิดประตูที่จะบรรลุอรหันต์อีกเหมือนกัน ไม่พูดถึงเวทนาร้อยแปดโดยเฉพาะไม่เข้าใจ เคหสิตะ กับเนคขมมะ เคหสิตะเวทนากับเนคขมมะสิตะเวทนา ที่พระพุทธเจ้าท่านแจกเอาไว้เรียกว่าอาการของ มโน สิบแปดเนี่ย พฤติกรรมของมโน มโนปวิจารวิจาระ พฤติการพฤติกรรมของ อาการของจิต อาการของจิตอย่างเป็นโลกิยะเรียกว่าเคหสิตะ รู้จักกิเลสเรียนรู้เข้าไปแล้วก็เรียนรู้กิเลสจับกิเลสทำให้กิเลสออกมีปัญญาเข้าไปล้างกิเลสกิเลสกิเลสดับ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 ลดลด จนหมดจนถึงขั้นอุเบกขาเป็นตัวสุดท้ายของ เคหสิตะหรือมโนปวิจารมโนปวิจารของเคหสิตะเคหสิตะเขา ตัวที่สิบหก เขาก็มี อุเบกขาของเขาเหมือนกัน ของเนคขมสิตะก็มีอาการ ของอุเบกขาอุเบกขาของเคหสิตะกับอุเบกขาของ
เนกขัมมะ
เนคขมะ คนละอย่างอันนี้แหละคือสัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิที่แท้จริง วิธีทำอุเบกขาของเคหสตะเขานั่งหลับตา สะกดจิตให้หยุดนิ่ง นิ่งนิ่งแล้วก็แปลอุเบกขาว่าอทุกขมสุข ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข นิ่งหยุด ไม่รู้แล้ว ไม่มี เขาเรียกว่าอนัตตาหรือสุญญตาเลยด้วย และเรียกว่านิพพานด้วยนิโรธนิพพาน ในสัญญาความกำหนดรู้กำหนดหมาย สัญญาของเขาเป็นอย่างนี้ แล้วเขาก็ได้นามรูปหรือ กาย กายเป็นดังนี้คือนิ่ง สัญญาเป็นดังนี้ คำว่ากายเป็นดังนี้ก็ผิด เพราะกายของเขาไม่มีข้างนอก กายของเขานั่งหลับตา ไม่มีภายนอก เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจคำว่ากายไม่มีภายนอกนี่มิจฉาทิฏฐิในสังโยชน์ข้อที่หนึ่ง เพราะเข้าใจกายยังไม่สัมมาทิฏฐิตั้งแต่ต้น ใน พุทธศาสนาเมืองไทยก่อนอาตมาจะมาเกิด เข้าใจว่ากายคือภายนอกเป็นวัตถุเท่านั้น ไม่ได้เข้าใจว่ากายนี้มีจิตร่วมกายไม่มีนามธรรมร่วม ไม่ได้ มิจฉาทิฏฐิ กายอยู่เอกเทศเป็นสาระของวัตถุเท่านั้นผิด ก่อนอาตมามาเกิดเข้าใจว่ากายคือสาระทางวัตถุเท่านั้น อาตมามาเกิดแล้วก็มาสาธยายมาเปิดทางนี้แล้วก็ไม่ได้เปิดทันทีด้วยอาตมาเพิ่งเปิดรายละเอียดของกายอันนี้ทีหลัง แรกๆก็ไม่ได้อธิบาย คำว่าบุญก็ดีคำว่ากายก็ดี อธิบายสมาธิมาก่อนเท่านั้น ฌานก็ยัง ไม่ได้อธิบายชัดนัก แต่ตอนนี้เนี่ยได้ขยายความมาหมดละ คิดว่าหมดแล้วด้วย หมดในรอบที่มันจะต้องเป็นจะเป็นอรหันต์ได้ หมดในในรอบในสาระ ที่มันจะเป็นอรหันต์ได้หมด มันฟังอาตมาแล้วเนี่ยจึงมีอรหันต์เกิด พวกเราจึงเกิดอรหันต์และมีอรหันต์จริง ซึ่งเขายังเข้าใจยากเข้าใจไม่ง่าย นะ ความเป็นอรหันต์คือผู้มีนิพพาน